สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมสวัสดีไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ อยู่กับผมบอย เอ็กคาเวเตอร์นะฮะหรือว่าหกล้อจันทบุรีนะครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมารับชมงานขุดสระใช้น้ำเพื่อการเกษตรนะครับอยู่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ พังคันลงมาแล้วนะครับผม เมื่อวานน้ำเต็มเลยนะครับ ก็เก็บก้นแล้วครับเก็บก้นสระแล้วนะฮะ เมื่อเช้านี่น้ำครึ่งสระนะครับ ตาน้ำด้วยฝนด้วยนะฮะ ดูดครึ่งวัน <laughs> กว่าจะหมด ดินชั้นล่างนะครับออกจะเป็นดินดินดินทรายๆนะครับผมท่านผู้ชม จะตั้งไม่ได้นะครับต้องนอนนอนนะครับผมส่วนชั้นบนนี่เป็นลูกรังประมาณห้าเมตรเนี่ยตั้งได้เลยนะฮะแต่ส่วนชั้นล่าง ชั้นล่างนี่เราคือขุดสระนะครับผมเอา slope ตามดินนะครับถ้าดินมันดูแล้วมันพังง่ายนะครับดูแล้วมันถล่มง่าย เราก็นอนเอานะครับดีกว่าตั้งนะครับผม ถ้าสมมติว่าเราเราดูดินไม่ออกนะฮะเราขุดตามใจเจ้าของบางบางบางส่วนเนี่ยเขาคืองานชาวบ้านอ่ะ บางเจ้าของเนี่ยเขาอยากได้ลึกนะครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่เปิดกว้างนะฮะแต่อยากได้ลึก แต่ทีนี้เจ้าของบางส่วนนี่คือเขาไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้กับเราเวลาดินสระถล่มมาเนี่ยเขาไม่ได้ อ่า อ่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะคือเขาสั่งแต่เขาไม่รู้ดินว่ามันจะพังง่ายหรือพังยากนะฮะ แต่เราเป็นคนขุดนะครับเราควรที่จะดูออกนะครับ ว่าดินมันพังง่ายพังยากถ้าสมมุติว่ามันมันมัน ดินนะดูแล้วมันพังง่ายนะครับเราก็โต้แย้งไปเลยนะครับผมว่า เออไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับเฮียอย่างงู้นอย่างงี้ว่าไปนะครับ เพราะว่าดินมันถล่มง่ายนะครับเดี๋ยวมาขุดเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวมาถล่มเดี๋ยวว่าผมมันต้องลำบากต้องมาแก้อีกไม่งั้นก็เสียชื่อผมอีกนะฮะ ก็คุยแบบว่ามีเหตุผลนะครับคือ เราขุดได้ลึกจริงแต่ว่าถล่มถล่มมันก็ตื้นหมดนะครับถล่มมันก็ตื้นหมดทีนี้เราก็เขาก็เออใช่มันก็ใช่ของเขาแหละเออ มันเขาก็บางทีเขาก็ฟังเหตุผลเราคุยเออมันก็จริงนะเราขุดลึกจริง นะครับแต่ว่าถล่มมามันก็ตื้นหมดนะครับแล้วก็เสียหมด มันก็เท่านั้นแหละนะฮะ ดีกว่าเราขุดให้มันไม่ถล่มดีกว่านะฮะ โอ้ยไหลไหลไหล เอาเอ็นออกเลยนะครับ น้ำดีมากท่านผู้ชมนะฮะ ขุดเสร็จผมคิดว่าน่าจะไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง น้ำเต็มนะครับ ครึ่งสระแหละนะครับขนาดคืนเดียวน้ำเต็มเลยนะครับ น้ำใสปิ้งเลย อ้าวเสร็จนะครับ ส่วนที่เหลือเราก็ไม่ต้องเอาขึ้นนะฮะเป็นเลนๆแล้วก็ปล่อยไว้นะฮะแต่ทีนี้เวลาเราเราเวลาเราเว้นคันน่ะเราต้องขุดให้มันลึกเผื่อไว้นะครับเผื่อเวลาเราเก็บคันแล้วเก็บไม่หมดนะครับ แล้วเหลือเป็นเลนเงี้ยเราก็ฝังไว้ในสระเลยนะฮะ มันก็ได้ตามระดับที่เขาต้องการแล้วมันก็ลึกอยู่นะฮะ มันเหลือก้นสระแค่เท่าไหร่เองสองเมตรกว่าๆสามเมตร ฝั่งนู้นนะครับต้องต้องไปตั้งแนวตรงนะฮะมันมันจะถึง ถ้าเราอยู่ตรงนี้มันไม่ถึงฝั่งนู้น อยากให้ดูภายนอกเหลือเกินนะครับภายนอกเนี่ยสุดยอดเลยสวยมากเลยเนี่ย โอ้ยไหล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  เฮ้ย เวลาเราขูดสระละลายคันแบบนี้นะครับพยายามยืนให้ต่ำๆนะครับ อย่ายืนสูงนะครับเพราะว่ายืนสูงเราเอื้อมไม่ถึง และอย่างเวลาหลุมที่เราขูดเอาไว้ดักหน้าเนี่ย เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเราเอื้อมสุดแล้ว จังหวะมันรถมันยุบหน้าลงไปอ่ะหน้ามันยุบลงไปอ่ะ แล้วทีนี้เราเอื้อมสุดแล้วแล้วทีนี้เราเดินไม่ขึ้นอ่ะ มันลื่นอ่ะทีนี้เราจะดันแขนช่วยอ่ะคือแขนเราเอื้อมสุดแล้วไง เราเอื้อมสุดแล้วเราไม่มีจังหวะดันแล้วทีนี้นะครับต้องพยายามอย่าเอื้อมสุดนะครับเวลาเราเวลาเราขูดก้นสระแล้วละลายเอ็นมาด้วยนะฮะ ดินเพราะว่าดินมันค่อนข้างที่จะเละนะครับ เราจะตักให้มันหมดเลยมันก็ไม่ได้นะครับเป็นเลนหมดนะครับ เราขูดต้องละลายเอ็นไปด้วยนะฮะ คือจะขูดให้มันเหลือเอ็นไม่ได้นะครับสระสระน้ำเนี่ยถ้าขูดให้มันเหลือเอ็นมันก็ดูไม่สวยนะครับ แต่ถามว่ามันจำเป็นไหมถ้าถ้าเราไม่คิดมากมันก็ไม่จำเป็นหรอกเพราะว่าในน้ำมันก็ท่วมนะครับ แต่ถ้าเราคิดมากเราต้องการที่มันจะสวยงามนะครับ ขุดสระไม่เหลือเอ็นเลยเนี่ยมันก็ มันก็ต้องหาวิธีทำนะครับ มันก็มีวิธีทำของมันนะฮะ แต่แต่สูตรใครสูตรมันนะครับ แต่สูตรของผมนี่คือ ตักสระละลายเอ็นนี่คือพยายามดูดน้ำให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ เสร็จแล้วก็เว้นเอ็นเพราะว่าน้ำมันดูดไม่แห้งอยู่แล้วนะฮะน้ำออกเยอะแบบนี้นะครับ เครื่องไม่สามารถที่จะดูดแห้งได้อยู่แล้วนะฮะ พอเราต้องละลายเอ็นเราต้องขุดลึกกลับมาแล้วนะครับ เราต้องพยายามยืนต่ำๆให้มันเสมอน้ำนะครับแล้วก็ ขูดด้านหน้าให้ลึกเหลือเอ็นให้มันน้อยนะครับ เสร็จแล้วก็พังเอ็นลงมาในหลุมนะครับ เก็บได้เก็บได้เท่าที่เก็บได้นะครับส่วนที่เหลือเป็นเลเนี่ยเราก็ปล่อยไว้นะฮะเพราะว่าเอาขึ้นมาเราก็ทำทำงานลำบากนะครับ แต่ทีนี้เวลาเราเก็บเอ็นเนี่ยเราพยายามยืดแขนออกไปเก็บเอ็นเนี่ย ต้องยืนให้ต่ำๆเสมอน้ำนะครับให้มันให้มันเอ่อให้มันอย่าให้มันลึกเท่าหลุมอะนะฮะอย่าให้มันสูงกว่าหลุมที่เราขุดดักไว้นะฮะ คือยืนต่ำๆเสมอน้ำแล้วก็เอื้อมอย่าเอื้อมสุดนะครับเวลาเอื้อมไปละลายเอ็นออกมานะครับ เดี๋ยวถ้าเราเอื้อมสุดแล้วจังหวะมันหน้ารถมันยุบลงไปเนี่ยแท็กมันยุบลงไปข้างหน้าเนี่ย แล้วเราจะดันตัวเองกลับมาแล้วมันดันไม่ได้นะครับเพราะว่าแขนมันสุดแล้วนะครับ เพราะว่าผมเคยพลาดอยู่คนนึงนะฮะ ดันโอ้ดีเนี่ยมันยังถอยกลับมาได้มันลื่นอ่ะมันลื่นลื่นน้ำหรือลื่นอะไรด้วย ดียังถอยกลับมาได้ตอนนั้นโอ้ยวุดวิดวุดวิด slope ก็ชั้นล่างเนี่ยผมก็จะนอนๆหน่อยนะครับเพราะว่าดินมันถล่มง่ายครับดินเขตนี้เพราะว่าเรารู้อยู่ว่าดินมันเป็นแบบไหนนะฮะดินอาจจะเป็นทรายๆมันปูนะครับ มันเละดินมันถล่มง่ายเดินน้ำดูอะไรไม่ได้หรอกนะครับถ้าตีนหายเนี่ยจบเลยถล่มแน่นอนนะครับ ขุดสระอย่าให้ตีนหายนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวดูกันยาวๆเลยนะครับผมดูจนถึงการปิดปากสระเลยนะครับเดี๋ยวจะอธิบายไปด้วยคุยเอ่อทำงานไปด้วยนะครับ จะได้รู้หลักแล้วก็เข้าใจกันสำหรับน้องๆพี่ๆที่กำลังขัดหัดขุดสระนะครับหรือว่ากำลังขับรถได้ไม่กี่ปีนะครับก็ รับชมเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความรู้ใหม่ๆแล้วกันเนาะ จะเรียกว่าสอนเลยคือเราเรียกว่าแบ่งปันประสบการณ์กันดีกว่านะครับ คือผมไม่อยากสอนใครนะฮะ คือเราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเก่งขนาดนั้นหรอกคือเราแค่เออประสบการณ์ที่เราผ่านมา เราแค่มาบอกเล่าให้ทุกทุกคนได้ฟังกันนะครับ เผื่อจะเป็น เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าประสบการณ์ดีๆนะครับบอกเล่าแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กันฟัง เผื่อจังหวะทุกคนได้มาทำงานแบบแบบเดียวกับเอ่อแบบเดียวกันกับผมเนี่ยก็เอาไปใช้กันได้ ดินแถวเขาระยาลงมาทางเขาคิชกูเนี่ยดินเราจะเป็นลักษณะแบบนี้หมดนะครับดินจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะฮะเหมือนกันหมดนะครับ แต่ถ้าดินไปทางเนินสูงไปทางตราดไปทางระยองนู่นจะเป็นหินนะครับชั้นล่าง มันจะขุดง่ายนะครับแล้วก็ไปแก่งหางแมวก็จะเป็นหินหมด ข้างล่างเนี่ยจะขุดง่ายข้างล่างไม่ค่อยพังแต่จะพังข้างบนนะครับ แต่ดินแถวนี้เนี่ยจะพังจะพังข้างล่างแต่ข้างบนไม่ค่อยพังอ่ะข้างบนเป็นลูกรัง ทำงานที่เอียงๆแบบนี้นะครับต้องรัดเข็มขัดด้วยนะครับ เข็มขัดรถมันไมโครมันมีเข็มขัดอยู่นะครับ รถใหม่ๆมีเข็มขัดทุกคันนะครับ แล้วก็รัดกันตัวเราไหลไปข้างหน้าเงี้ยรัดไปหน่อย ไปขึ้นลงครับ แต่ก่อนเนี่ยผมจะขุดตามใจเจ้าของมากเลยนะคือก่อนขุดสระคือเราไม่ตอนที่เราขุดสระใหม่ๆเราไม่สามารถที่จะ อ่านดินได้ออกไงว่าคือเราประสบการณ์อย่างน้อยพูดง่ายว่าประสบการณ์น้อยอ่ะนะครับ ไม่รู้ว่าดินแบบไหนที่มันถล่มง่ายดินแบบไหนที่มันไม่ถล่มคือไม่มีประสบการณ์นึกออกไหม แต่ขุดสระเริ่มจะได้แล้วล่ะเริ่มเริ่มที่จะขุดคล่องเริ่มที่จะขุดเก่งแล้วล่ะแต่ว่าอ่านงานยังอ่านไม่ขาดนะครับ ยังขาดขาดเกินเกินอยู่ ก็เลยแบบว่าเจ้าของบางคนเอ้ยเอาลึกๆเลยนะแต่สระไม่ต้องใหญ่คือเอาลึกๆเลยเอาแนวตรงเลยนะ แล้วครับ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 ผมครับครับ ครับอย่างเดียวเลยทีนี้พอขุดเสร็จถล่มเนี่ย ถล่มโอ้หมดเลยทั้งลูกนะครับ ขุดลึกจริงแต่ถล่มเกลี้ยงเลย ทีนี้เขาจะโอ้ยคนขับไปโคขุดยังไงของมันถล่มหมดเลยเนี่ยนะ นี่เขาก็จะพูดไปเรื่อยคนที่ไม่เห็นดูไอ้คนที่ไม่รู้อะไรกับเราเนี่ยก็ว่าโอ้ ขุดสระยังไงถล่มหมดเลยนะ เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ไงเราไม่ไม่แย้งเขาอ่ะเราไม่โต้แย้งเขาอ่ะถึงจะโต้แย้งแต่เราก็ไม่มีเหตุผลที่จะอธิบายให้เขาฟังให้เข้าใจไง เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีเหตุผลที่จะอธิบายเขาคือเราโต้แย้งโต้แย้งแบบดื้อๆโต้แย้งแบบเฉยๆอ่ะไม่มีเหตุผลอ่ะนะครับ ซึ่งเขาเขาไม่รู้อ่ะเขาไม่มีเหตุเขาไม่ได้ฟังเหตุผลเราอ่ะเขาก็เออ อะไรวะไอ้คนขับแมคโครคนนี้มันสั่งไม่ได้เลยวะ อะไรเงี้ย ทีหลังไม่เอามาละนะฮะ อะไรประมาณนี้นะเราหลังๆมาเราเริ่มมีประสบการณ์เราเก่ง เราโต้แย้งแต่ว่าเราโต้แย้งอย่างมีเหตุผลนะครับอธิบายให้เขาฟังว่าเอออย่างนี้ไม่ได้นะป๋าอย่างงู้นอย่างนี้ อย่างนี้ป๋าขุดไปนะครับถึงจะลึกจริง แต่ถามหน่อยว่าเวลามันถล่มมาเนี่ย มันก็ตื้นหนักกว่าเดิมอีกเผลอๆเนี่ยทุเรียนป่าที่อยู่เผลอๆเนี่ยถล่มเข้าไปในที่ชาวบ้านเขาอีกเนี่ย จะซวยกันใหญ่นะครับถ้าป๋าให้ผมขุดแบบนี้เนี่ยผมรับรองว่ามันถล่มแน่นอนนะครับ แต่แต่จะโทษผมไม่ได้นะอันนี้ผมเตือนบอกไว้ก่อนนะครับจะโทษผมจะโทษผมไม่ได้นะข้อนี้คือผมบอกแล้วนะว่าแบบนี้มันถล่มนะคือสั่งให้ผมขุดแบบนี้นะอันนี้เราโต้แย้งไงเราโต้แย้งเราบอกเหตุผลเขาไปเลยนะครับถ้ามันถล่มมาเราไม่รับผิดชอบนะอ่าเพราะว่าเราบอกแล้วว่าดินแบบนี้มันถล่มง่ายนะครับ ถ้าอยากได้ลึกมันก็ต้องขยายสารมันกว้างอีกอะไรเงี้ยนะฮะก็ว่าไปนะครับ โต้แย้งยังมีเหตุผลนะครับโต้แย้งอย่าง โต้แย้งแบบว่าคืออธิบายให้คนเจ้าของเขาเข้าใจแล้วก็ได้รับฟังนะครับ โอ้ย ไอ้ยืนตะแคงยืนเอียงๆเนี่ยมัน นั่งลำบากจริง ถามว่าสระลึกๆนี่หลายๆชั้นเนี่ยเนี่ยมันอยู่ที่ดินด้วยนะดินทำง่ายมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะครับ แต่ดินทำยากมันก็ยากเอาเรื่องกันนะเนี่ยอย่างดินเขตนี่เนี่ยโอ้ หลายๆคนเขาเรียกว่าดินปราบเซียนนะครับ ดินมันทำยาก เนี่ยมันอยู่ลักษณะพื้นเดิมเนี่ยมันแข็งนะแต่พอตักขึ้นมาแล้วกองไว้สักพักนึงอ่ะมันจะเป็นน้ำ แล้วที่ ที่อย่างหนึ่งคือไม่สามารถที่จะเดินเหยียบได้คือมันเละมันจมไปเลยนะครับ ดินอะไรก็ไม่รู้ แล้วชั้นล่างเนี่ยถ้าตั้งเมื่อไรถ้าตีนหายเมื่อไรแบบงอๆอย่างเงี้ยอวนกลางอ่ะ ตีนหายเขาเรียกตีนหายไงถ้า slope ตีนไม่หายมันจะตรงแล้วก็มันจะแอนแอนนะท้องมันจะแอนแอน แต่ถ้า slope ตีนหายเนี่ยมันจะอ้วนคนที่ฝึกทำใหม่ๆจะเป็นแบบนั้นนะครับ ตีนมันจะหายแล้วตรงนี้มันจะอ้วน slope มันจะอ้วน พออ้วนปุ๊บมันถล่มง่ายนะครับ slope สระ อันนี้พูดถึงไม่ใช่งานหลวงคืองานหลวงงานสระหลวงอะไรเงี้ยมันสระหลวงมันตื้นๆอ่ะมันยืนข้างแล้วดึง slope อ่ะนะครับแต่อย่างสระชาวบ้านเนี่ยมันมันมันต้องแทงลงอย่างเดียวจะดึง slope ข้างก็ไม่ได้หรอกมันสูงมันลึก แทงลงชั้นสุดท้ายเนี่ยก็ไว้ berm แล้วแต่ตามความชอบแล้วแต่ตามใจเจ้าของอ่ะนะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายก็ปัดข้าง slope ข้างมุงกี slope ล่างมุงกี slope ดึงโอ้ยมันมีลายรูปแบบนะครับมันมีแต่แต่ละลูกนี่คือทำไม่เหมือนกันนะแล้วแต่ดินนะครับ ความยากความง่ายมันก็อยู่ที่ดินด้วย บางคนเอ้ยสระลูกนี้ขุดง่ายอ้าวก็ดินมันขุดง่ายอ่ะขุดดินมันขุดง่ายมันก็ขุดได้ง่ายดินขุดง่ายมันก็ขุดได้สวย ลองดินยากๆเลย มันก็ขุดได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยสวยแล้วมันก็ขุดยากหน่อยน้ำมันออกเยอะดินชั้นล่างเละอะไรเงี้ย ถามมันได้มันก็ได้นะ แต่ถ้าคนที่ออนประสบการณ์ก็ยากเอาเรื่องแหละ ดูขนาดยืนยังไหลเลยนะลื่นนะมันลื่นนะดินมันลื่นนะ มันไม่มีความแข็งเลยชั้นล่างอ่ะมันเละหมด ทั้งๆที่เป็นดินเดิมแท้ๆเลย ผมเห็นหลายๆคลิปนะครับคนที่ทำงานหลวงอ่ะทำงานแถวๆเออไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อจังหวัดแล้วกันนะครับแต่เห็นในคลิปอ่ะ เอ๊ะทำไม ทำไมเวลาเขาขุดเสร็จแล้วเขาต้องลงไปละลายเอ็นด้วยทำไมไม่ขุดมาแล้วละลายมาเลยทั้งๆที่สระตื้นๆมากเลยละลายง่ายมากเลยนะฮะ ทำไมผมขุดมาละลายมาเลยนะครับ สระชาวบ้านก็เหมือนกันเห็นขุดไวเอ็นกันนะครับ มีน้ำแล้วก็เราก็สามารถที่จะเอาเอ็นออกได้นะครับโดยที่ คือสระแถวอื่นนะผมไม่เห็นลึกแบบนี้เลยนะฮะไม่ไม่เหมือนแถวจันทร์อ่ะแถวจันทร์เนี่ยมันลึกสุดๆนะครับ ลึกจนไม่เหลือจะลึกยังไงแล้วอ่ะนะฮะ ทางแถวอื่นเนี่ยผมเห็นขุดไปประมาณ สี่ห้า เมตรเนี่ยเรามีน้ำเนี่ยเราก็ขุดให้ละลายเอ็นเป็นพื้นเดียวกันได้นะ สระน้ำเนี่ยถ้าขุดละลายเอ็นออกเนี่ยมันเป็นพื้นเดียวกันมันก็ดูสวยนะครับ มันก็ดูแบบลูกเดียวกันเออทั้งๆที่มีน้ำก็ขุดได้อะไรเงี้ยนะ เนี่ย เนี่ยมันต้องนอนนะครับ ไม่นอนไม่ได้เลยดินแบบนี้ถล่มง่ายมากไอ้ดินแดงๆข้างล่างเนี่ยนะฮะ เจอน้ำเซาะหน่อยไม่ได้น้ำเซาะจะเป็นรองเป็นรอยหมด ดินมันถล่มง่าย นี่นะครับการขุดสระการทำงานเราต้องมองดินให้ออกมองหน้างานให้ขาดนะครับ หลายๆคนคอมเมนต์ถามบอกเอ่อถามเข้ามาว่าพี่ สอนอ่านงานหน่อยเออพี่ไม่รู้จะทำยังไงวะ คืออ่านงานออกไม่ออกมันอยู่ที่ประสบการณ์เราด้วยไม่ใช่ว่า อย่างพี่มาบอกเนี่ยพี่เออนี่นะมันขุดแบบนี้นะเนี่ยมันต้องยืนรถแบบนี้นะถามหน่อยว่า พี่เราก็พูดไปเราก็ มองออกได้คนเดียวเนี่ยอย่างคนที่ไม่เป็นเนี่ยเขาก็มองไม่ออกอยู่ดีนะครับถึงจะอธิบายไป เออเขาก็มองไม่ออกอยู่ดี อ่ะตอนอธิบายอ่ะมันก็เข้าใจอยู่หรอกแต่ถ้าไปทำแล้วลงมือจริงๆแล้วเนี่ยมัน มันคนละเรื่องกันเลยนะ มันคนละแบบกันนะ เนี่ย นะ เราก็ขุดใหญ่สมมติเรามีเอ็นเนี่ย น้ำมันก็น้ำมันก็ไม่ไม่ลึกแล้วน้ำมันไม่ลึกแล้วนะครับน้ำมันตื้นแล้วเพราะว่าดูดน้ำเหลือน้ำหน่อยๆแล้ว แล้วก็ขุดตรงนี้ให้มันลึกหน่อยแล้วก็ละลายลงมาบุบ ไอ้ส่วนที่เหลือก็เอาขึ้นไอ้ส่วนเละๆก็ปล่อยไว้นะครับ เพราะว่าสระมันได้ระดับแล้วได้ความลึกก็เอ่อได้ความพึงพอใจของเจ้าของแล้วนะฮะ เหลือเลนนิดๆหน่อยๆก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าสระน้ำไม่แห้งอ่ะ สระน้ำมันออกเยอะมันดูดไม่ทันนะครับ เราต้องขูดให้มันรีบขูดเสร็จให้มันรีบไปให้มันเร็วที่สุดนะครับ ให้มันเสร็จไวที่สุดเพราะว่าไม่งั้นนั่งดูดน้ำอย่างนี้ทั้งวันนะ งานการไม่ได้ทำหรอก นี่นะครับ จะขูดตรงนี้ให้มันลึกลงไปหน่อยแต่อย่าให้ตีนมันขาดนะครับ อย่าให้ตีน slope ขาด ตีน slope ขาดแล้วขุดลึกไปเดี๋ยวถล่ม ก็อยู่กับสองคันนะครับผมอยู่กับโกเบนะฮะ รุ่นสิบตัวท็อปนะครับผม ช่วยกันนะฮะหน้าฝน ยังดีกว่าไม่มีงานทำนะครับก็มีทำก็ก็แก๊กๆไปเรื่อยๆเปื่อยนะฮะ นะ เออ เดี๋ยวจะถ่ายดูจนเสร็จบ่อแล้วครับ ถ่ายตอนปิดสระให้ดูด้วยนะฮะ นี่นะครับเหลือเอ็น เราคุณได้ระดับเราเราพยายามเล็มนะครับ เราเล็มเอ็นให้มันเหลือเล็กที่สุดนะครับให้มันเหลือเอ็นที่เล็กที่สุดเราถึงจะถล่มลงมานะครับ ถ้ามันเหลือใหญ่ๆแบบนี้เราใจร้อนรีบถล่มลงมาเนี่ยมันจะเหลือดินเยอะนะครับ มันจะเหลือขี้เลนอยู่ในสระเยอะนะครับ เราพยายามเล็มเล็มเล็มก่อนนะครับ ขุดแทะเหมือนหนูแทะ เหมือนหนูแทะถังข้าวสารอะไรเงี้ยนะ แทะให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ แล้วค่อยถล่มลงมาทีเดียวบึ้ม ทีนี้มันก็จะเหลือน้อยนะครับ ได้หลุมที่เราขุดลงมาไอ้ไอ้หลุมที่เราขุดความลึกเนี่ยมันก็ มันก็ตื้นน้อยเลยนะครับความลึกมันก็อยู่ดังเดิม เพียงแต่ว่ามันเหลือเลนนิดๆหน่อยๆนั่น นี่นะฮะ เราเล็ม เราพยายามเล็มให้มันเหลือคันเล็กที่สุดนะครับแล้วค่อยถล่มลงมา นี่ เริ่มจะไหลมาแล้ว <laughs> น้ำไหลลงมาแล้ว นะ น้ำไหลลงมาเราก็จ้วงเลยบับ เดี๋ยวจ้วงเยอะนะเดี๋ยวดึงรถตัวเองไหลลงบ่อไปด้วย <laughs> นะ เรา ย้ายมาเลยเนี่ยบับเขี่ยลงมาเลยฮะเป็นพื้นเดียวกันเลยไหม มันจะดูสวยงามไม่มีเอ็นนะครับฮะ ความลึกก็ก็ลึกอะนะฮะ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดอะมองไม่เห็นเลนนะฮะ อ่า มันง่ายๆเองนะครับผมขุดสระละลายเอ็น เนี่ยอย่างตรงเนี้ยเราก็จกลงไปหน่อยอย่าให้ถึงน้ำมาก ก็ตักขึ้นไปนะครับ ส่วนที่เหลือแล้วก็ละลายลงน้ำนั่นแหละ มันเหลือเลนไม่เยอะไงถึงจะละลายแต่ก็เหลือไม่เยอะ เขาเรียกว่าขุดสระละลายเอ็นนะฮะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะลงไปได้อีกแล้วไม่เหมือนสระหลวงนะครับสระหลวงมันกว้างมันใหญ่ และตื้นนะครับมันสามารถลงลงไปในน้ำขยะ ละลายเอ็นทีหลังก็ได้อะไรงั้นนะนะ แต่สระชาวบ้านนี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าขุดเสร็จมันก็ต้องเสร็จลงไปอีกไม่ได้ละลึก สลบข้างเมื่อกี้นะครับ สลบข้างเมื่อกี้สลบง่ายๆก็เกาให้มันเนียนๆนะครับเกาให้มันดีๆแล้วก็สลบปรื๊ดลงไปเลยนะฮะถ้าเกาเป็นรอยฟันใหญ่ๆเนี่ยเวลาสลบแล้วมันจะตึ้ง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  มันจะสั่นนะครับบุกี้มันจะกระแทกไงเพราะว่ามันลบไม่ได้มัน ลายฟันมันใหญ่ไปนะฮะ เราเกาลายฟันให้มันเล็กๆมันได้แนวแล้วก็ลูดลงไปเลยปรื๊ด น้ำแดงเถือกเลยนะ เซต เนี่ยฮะ เหลือเก็บทางขึ้น ไต่ขึ้นไปก่อน กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้ยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวดูกันคลิปหน้านะคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสวัสดีครับ